สบายดีพี่น้อง
สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ออกมาข้างนอกมาหาซื้อแนวกิน
ซื้อแนวกินเพียงจักสิซื้อหยังไปสู่อ้าวมักม่วง20,000ก็อุดหนุนจามเอ็นแม่เฒ่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ซีมมึงดูเบิ่งข่อยซีมเบิ่งแซ่บบ่หรือบ่แซ่บ
ซีมหยัง
จามเอ็นเรานะ
ซีมจาม
ซีมจามพาอีแม่ออกมาทำธุระข้างนอก พาแม่ไปกวดนั่นแหละพี่น้อง มาตรงหมอ
ไปหาหมอมากวด
เบิ่งสิซีม
สุขภาพ มากวดสุขภาพ อ๋อแล้วก็พากันมาซื้อแนวกินพี่น้อง
ผมหมดกับพึ่งเลยพี่น้อง
แดดแดดมาเลย แซ่บบ่
จำเอ็นจากหวานหวาน
ถ้าใส่น้ำตาลหลายก็บ่แซ่บ บ่ผมกินแต่
ปิ้งก่อนมา
พอต้องไปปิ้งไปขาย
อุ้ยมันสุกกันละ
อ๋อสุกแล้วเจ้า
มาแป๊บซี่ข่อย มื้อนี้แดดฮ้อนแดดเด้อมื้อนี้เด้อ
แดดจ้ะเลยพี่น้องเลยนะ
ใส่กระตา มีมังม่วง20,000แล้วก็น้ำเป๊ปซี่แล้วก็น้ำเผือก สั่งน้ำเผือกเด้อให้อีแม่พี่น้อง ตลาดแรงเซโน
ตลาดแรงเขายังไม่ได้ลง บ่ายพู้นแหล้ว บ่ายตลาดแรงก็จะลง ไข่ลูกก็หน่วย7,000
ฮะ
หน่วย7,000ไข่ลูก
หน่วย7,000
เออเสร็จแล้วไข่ปิ้งหน่วย
อ้าวแนวมาแล้วเงินขึ้นพวกเผือกเนาะ
ไข่ปิ้งหน่วยสี่
แดดเด้อสองมื้อแล้วแดดแห้งมื้ออื่นจังสิเข้าไปเซ็นหนังสือนำอีตาดึก มันทางมันเปื้อนอะไรแม่เอ้ย
แต่น้ำลงก่อน
เอาน้ำลงก่อน
ตาย
ไปเซ็นตาดึกเซ็นพ่อบ้านแล้วก็แล้ว
ไปเซ็นพ่อบ้านก่อน นี่นะเซ็นพ่อบ้านก่อน
บ่มื้อนี้บ่ไปยังวะให้น้ำมันลงก่อนยังวะ
ไปเซ็นพ่อบ้านก่อนให้มันได้แล้วมือไปเซ็นตะหนึ่ง่
บ มันทางเดียวกันนะนั่น
ทางเดียวกันบ่
เอามันหอดเฮือนพ่อบ้านก่อน จะเข้าไปหั่นพอได้ทั้งเบิด
อันนี้ซาวเนาะ
อันนั้นเช้าอันนี้แล้วก็อันนี้
อันนี้กับอันนี้อันนี้ 18อันนี้13 18 13 31 31 20 51
เบิด51
แม่นบ่
เพิ่นลดให้1,000เด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยจังวะให้โชคให้มาน
เครียดเลย เครียดมาถือเลยเศร้าซื่อเลย
ไปพี่น้องบัดนี้ อ้าวมาหอดเฮือนเลยพี่น้องเบิ่งแน่แนวกินซื้อมาสู่ลูกกินกินซำนี้ก็พอกินอย่างหลายเอาแต่กระโตกบ่เอาจานบ่ลูกเอาวางลง
จานเด้อจ้ะ
ใส่แนวใดสิลูกใส่แนวนี้แล้วกินหลดบ่หรือแนวใด หิวแล้วเห็นแล้วหิวแล้ว นี่ก็ซื้อหมักม่วงนำพี่น้องเอ้ย จักสิกินอีหยังใส่ ป้าโตมาหลายอันเถอะเด้อบาทนี่เด้อจักแม่นหยังต่ออีหยัง
อ้าว
อาหารมีแค่นี้เด้
คิดว่ามีอันเดียว ไอ้ค่ะเอาสิ
จานมาเป็น10สิ
เออ
ว้า
เอา
<laughs> เอา
จำสิกินนี่ยังซื่อๆเลย
แกะแกะแกะเออกินนี่
จะไปเอาถ้วยหน่อยใส่เจียวมาก็ได้
จำกินข้าวปุ้น
พอ
อาจารย์หนึ่งมาใส่มะม่วงเด้
แต่หมักม่วงได้กินหมักม่วงเลย
เอามาแม่จานมาหนึ่งนะ
แค่แกะดูนางลุง อยู่ซื่อๆนะ
แกะไม่ดูลูกไม่จะถือมือกล่องค่ะ แกะใส่จาน
เอาสิได้แกะตัวใดบาดนี้เอาเซ็ตบาดนี้ สิเฮ็ดตัวใดก่อนบาดนี้
แกะตัวนั้นให้น้องมันอีกกินนะแกะนะแม่
เฮ็ดได้ไดบาดนี้เอาไว้ในถุงยางคือเก่าบ่ลูกบาดนี้เฮ็ดได้ไดบาดนี้
ใส่จานนะบ้า
อาบแล้วบ่น้ำนะ
โทนปาโช
กิน
ปาโช โทนห่านคนเก่ง
อ่ะใส่เอา
กินโลด โทน
คือเอาออกยากยากแม่เอ้ยเอาเบิ่งลักษณะ
เอาออกทางบ่วงบนว่านั่นได้เอาออกก็ได้ บนกว้างมันบ่ออก โอ้ตะเมเห็ดได้ตะเม
เก็บบัดนี้
อ้าวที่ไข่คนละติ
เอากินโลดถึงเจ้านะข่อยก็อีแม่กินแล้วได้
แล้ว
กินแล้ว
เมฆกินเมฆอ่ะ กินเมฆเอ้ยบวยบวยบวย
โอ้ยยำบวยขบวย
ข่อยสิกินตัวนี้พี่น้องมักม่วง ชื่อ20,000นี่นะเบิ่งก่อน
ไม่เดียวเนาะ20,000
30,000เนาะ
เออ30,000ดูนะ
กินกินกินเด้อเด็กๆมากิน ไปเมื่อยๆจักสิ
กินแล้วเขากิน แก้วเด้แก้วได้ไม่แก้วค่ะ
สบายดีเด้อจ้า
กินรถนางทิ้งเจ้านะข่อยกินแล้วก็อีแม่นะ
สบายดีเด้อพี่น้องเขาลูกน้ำลานเด้
แต่แสบแต่กิน
อ เอ้ยกัดกินแบบนั้นบ่ฮะเข้าไปเอ้า
มามาแม่ป้อนมา
เพชรผงใส่ตาแม่ได้
เห็ดเดี๋ยวนี้แม่
เดี๋ยวฮะ
แห่นกินได้ หมักแห่
กินแบบนี้กินแบบนี้
นี่ว่าเอา
บ่เด้อเด้อ กินล่าได้
เออเชิญกินรถ ยามัน
บ่กินใส่ข้าวกินล่า
กินแล้ว กินแล้วก็กินรถ มักม่วงข่อยนะ
ถ้วยใส่แจ่วก็บักไงใส่แจ่วใส่น้อยไม่รู้
นางลูกมากินข้าวแม่ไปนอนยังอยู่หัน
เพิ่นกินอันนี้ยัง
กินซาลาเปา
กินซาลาเปาอีก
กินซาลาเปาเมื่อวาน
เธอเป่ามาจะใส่
น้ำซาลาเปาชื่อเมื่อวาน
เบิดบังเงิน50 บาท
นั่งหอย
เหลือ1,000
ใช้เงินเป็นเนาะ
อ้าวชื่อซาลาเปา
50,000ไปเซเว่นบ้าน
มันกิน
ไปเซเว่นหยังไปซื้อซาลาเปา
อืมเออร้านเจ้า
ซาลาเปาบ่ให้เอาอิ่มได้จังไดก่อนกิน
อืมอืมอิ่มอิ่ม
อืม มาทำไมแหลมๆนะ ไม่เอาเลย
เอา
อืม
โอ้ย
กินขักเถอะเนาะ
อืม อืมเอา เดี๋ยวเสียบเขาขึ้นก่อนเอา
อยากกัดกินข้าวไหม้แบบนั้น
เอาไงกินข้าวไหม
อยากกินแบบนั้นไม่ได้อยากจับกินแบบเป็นท่อน
อืม
เจียวนี่ก็เข้มแต่เนาะโอ๊ย
เดี๋ยวใส่เกลือหลาย
อืม
สม
เมื่อแรงเมื่อพุ่น มาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ให้อีแม่ก่อนเราบ่สบาย แล้วเมื่อย
นอนพุ่น
เมื่อพุ่นเด้อไปเด้อ
นอนพุ่นก่อน ซอยเวียกเขาก่อน เรามีต้นในโตก่อนยังมา ตั้งหมดแซ่บมะม่วงดองอะไรนะ
อืมผมก็ว่า
ส้ม เออ ม่วงดองตั้งผสม
แทนที่สิ แทนที่สิออกหวานๆเนาะ
บ่หวานบ่มันอย่างเลย นี่จะน่า จะเอาผ้าแพร่ไปเช็ดนะ
ลูกทิชชู่มาเช็ดหน้าน้องนะ
อืมมันอ้วกออก
ทำไม่ได้อื้อไม่ได้ใช่ไหมกินหมกม่วงได้เนี่ย
เจ๊
มาเจ๊เกลือ
อืม
เออเอาเจ๊รส
อืม
เจ๊เพชรได้เออบังเลยเจ๊แจ่ว
ไปฮะ อืม
จ้ำ
จ้ำ
กินอย่าเจ๊แจ่วซื่อๆ เอาแพรไปเสร็จปากเสร็จแก้มน้องเนี่ยเปื้อนเมื่อใดนะ
เจ๊กิน
เอาไปค้างไปทอดอีเอ็นน่ะ
อืมมันกินดังไฟ
ไปทอด มันกรอบๆมันแซ่บ
มันก็ชอบว่า
ให้เรากินเลยเรากินอิ่มจังเนี่ยก็
กินไปก่อนหรืออะไรก็ไปทอด
แซ่บบ่แม่
เออแจ๊นั่นนี่ว่าเพชรเนาะ
อืม
แจ๊แจวก็ได้ ผมก็ยาวเลยยังไม่ไปตัดอยู่ฮะ
วุ่นวายน้ำผมนะ ตรงนั้นหน้ารถ
หัวหยองไอ้น้อย
ไว้ให้ป้ามันตัดให้ ป้า
ประมวลถืออันนี้ตัดมาแล้วตัดมาแหละบัดเรามา ไม่ต้องเด้อว่าพร้อม
อืม
ตัดผมเป็น
เพิ่นบอกให้ขามไป
ไปถามไปว่า
เดือนออกละ มาไหม แม่นความเจ้าเลยหมักม่วงยังบ่แซ่บปกติหมักม่วงแช่อิ่มเนี่ยมันสิแซ่บนะแม่มันสิหยำกรอบกึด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 เนาะ
แม่น่ะมันสิยำกรอบมันสิกรอบมัน
คืออยู่ไทยอะเนาะอันนี้หมักม่วงมันดองซื่อๆแม่มันเลยสม
หวาน อันนี้แบบว่า มันอ่อนแล้วเป็นน้ำ กัดที่แล้วมีแต่เป็นน้ำนะน้ำสุกๆนะ
หมักม่วงแช่อิ่มนะเนื้อมันสิแข็งๆเนาะแม่เนาะหยำแล้วมันสิกรอบเนาะ
เนี่ยมันกรอบได้ แซ่บ
มันน้องรู้สึกไปจ้ะ
สีงามซื่อๆแม่เนาะ เจียวก็บ่เป็นตาเจียวก็เค็ม นัวก็บ่นัวอู้ย
มีแต่แนวติ แม่กล้าเห็ดบ่แซ่บก็ตีเนาะพี่น้องซื้อเป็นเงินเลย มันไม่แซ่บก็ตีแล้วมันแซ่บก็ย่อง
จามเอ็นน่ะก็หวานโพด
เบือบหวานบ่บ่นั่นก็ได้
เนาะพี่
หลายคน
หวานเกินไป
เบือบหวานมันบ่แซ่บเบือบหวาน
กินเมฆเมฆเลยติบ่เป็น
โลดเนี่ยบ่ตีหยังหั่น บ่อยากเท่าใดขอยก็กิน ขอยบ่ได้สน เนาะ ตีก่อนบัดนึง
น้องลูกไปเอาพัดลมมาเปิดในบ้านฮ้อน
ตีก่อน
ไปหามาพัดลมมาเปิดเนี่ยแล้วเอาหมอนใหญ่ๆมาให้แม่แม่สินอนเสือกิ่งอยู่นี่ กินข้าวแล้วก็เก็บนี้
7 นาที
ฮ่า ฮ่า
กินโอ้ย
ฮ่า
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้กะแล้วจังพ่อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อจักสิเฮ็ดอิหยัง
บาย
ลืมมาปลามาหมกก็ได้หาเห็นบ่
เออปลาในตู้น่ะบ่ได้เอามาสั่ง มาให้จะมกฮะ
สั่งเราก็อย่างไป